ผมชื่อทองจันทร์นะครับ ผมมีปัญหาเรื่องผมขาวนะครับ ผมของผมขาวเกือบหมดทั้งหัวเลยครับ หมดทุกเส้น พอผมได้มาใช้แชมพูปิดผมขาว ยี่ห้อ Reborn ปิด ผมขาวได้ดำสนิทเลยนะครับ เพียงห้านาที มันดีจึงอยากบอกให้เพื่อนๆได้ใช้ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ยี่ห้อ Reborn นะครับ สุดยอดครับผม